กราบสวัสดีผม หมาเช้า โอ้ยผมไปเอาสองคนอื่นมาสักงั้นผมหมากลางคืนนะครับ แต่ผมจะมีอะไรจะบอกพวกคุณ นะครับ นี่คุณลองเข้าไปในนี้ นะครับมันจะมีตรงเปลี่ยนหมวกนะครับและที่พิเศษ นี่คุณเห็นไหมผมวงกลมไว้ตรงนี้ เราสามารถเลือก ให้ตัวละครนั้นแบบนี้ได้ ผมจะเอาโทนร้อนกับโทนเย็น เพื่อสไตล์ของผมเนาะ เฮ้ย อันไหนขัดใจผม แต่งหมด นี่ครับมันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับ มีเยอะเลย แต่ผมจะเล่นอันนี้ก่อนนะครับไฟ อ้าว เฮ้ยลืมไปเอ้ย เอ้ย ต่อสู้
ไอ้ก็รู้
ไปเลยไอติมสองไอ
โอ้ย โดนตายแน่
ติม
โอ้ย นั่นน่ะนี่
ตัว
คิดว่าเก่งเหรอ เอ้ย
เอ้ยทำไมโทรศัพท์ผมช้าจัง
โห ถึงฉันจะเป็นบอทฉันก็ชนะร้อยด้วย
จะตายก่อนแน่
ได้แค่เพียงเดียว
จะตายก่อนแน่นอน แต่เราไม่มีทางที่จะให้ตัวเองจะมาฆ่าเราได้
มัวแต่พูดอยู่กันแหละมาสู้ดิโอ้ย ไม่ได้พูดเลย แต่ผมจะไม่รับแค่ตัว
ตอนนั้น
โอ้
ถ้าคุณตั้ง
โอ้
EP 1 อ่ะก็
โอ้ โอ้
ผมเสียงแตกไปวิดี
น้อย
เสียงมันร้องดัง
ผมไม่มีทางตายแต่ผมไม่เคยเล่นแบบนี้
มันอ่ะ
อ๋อรถไฟอยากไปขึ้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นดูดู
ว้าว
แต่
ตายห่ากันได้หมด
ลงไปดิเอ้ยผลักผมทำไม เอ้ย เดี๋ยวก็ได้เจอดี
แล้วก็ไปเล่นโหมดต่อไปเลยเพราะผมเล่นจนลืมเพราะมันหนุกจริง มันจะมีอาวุธสองนะคุณเห็นไหม ละด่าต่อไปไป
มาฉันเป็นนักบอลยังไงฉันก็ชนะนายได้
ขนาดนู้น
โอ้
ต้องสนุก
คิดว่าเก่งเหรอน่าโอ้ โอ้ย โอ้ย
No no
โอ้ยตีโอ้ย
กูทำดีมากกู
กลัวแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ดูดูกูของฉันนี่ แล้วก็เตะ
ไปไปไป
ตุ้มสายฟ้าเข้า
เฮ้ย
นี่ของแท้มันต้องเป็นอย่างนี้
ให้ผมชนะเถอะ
เราได้หนึ่งแกได้ศูนย์
เข้า
โอ้โอ้โอ้
แต่สายฟ้าเข้า
ไป เตะเตะทัดเทพ
ไม่น่าพูดเลย นั่นไง
นี่ก็เข้า
เฮ้ย
แล้วก็ฉันเป็นนักบอลที่แท้จริง ว่า
โฆษณาอะไรเนี่ย ต้องข้ามด่วนโอ้ย ผมเกลียดโฆษณาเฟซบุ๊ก มากัดติดเราเล่นเอ้ย มาไม่เป็นไรเราชนะ
มาอีกครั้งหนึ่งถ้านายแพ้ก็
ครั้งหนึ่งนะ มึงจะ
ทำไมโตขนาดนี้
ไปไม่ได้แล้ว
มาดูดิ
มาเขาสักครั้งหนึ่งนะ หัวนะ
แชมป์ตัวจริง นั่นเป็นยังไง
ผมเกลียดเกมที่เขาค่ะเศร้าเขา เศร้า
โอ้ โห
เศร้า
เตะ
ไม่เล่น
เป็นยังไง
เกือบพูดกับหยาบขึ้นมาแล้วว่า
พวกขี้แพ้อย่างน้อยชนะฉันไม่ได้
ไป
ไอ้พวกขี้แพ้
อ๋อ
ตา
ตี
เอ้ย
ไอ้ยาโอ้โหทำโดนเอง
ไม่แน่ เป็นยังไง ไม่ได้ทำอะไรเข้าแล้ว
อ๋อผมเข้าใจละ แค่นี้เอง
เจนี่มันเรื่องร้อยก่อนเก่ง โอ๊ย เอ้ย โอ้เข้า
ไม่ถนัดจริง จะบอกให้
น้องมา
มินิเกมนี้
ยังไงก็เข้าอยู่แล้ว
มันจะดูง่ายสำหรับทุกคนน่ะ
เพราะฉันคือแดงแห่ง
แต่ผมเพิ่งเล่นไงผมเลยไม่ได้รู้เรื่องอะไร
นักกีฬา แดงคือนักกีฬาตัวจริงและเป็นตัวท็อปในสนามนี้
เสียงแตก เสียงแตกแล้ว
หยุดทำไม
แบบนี้คือแบบอะไร อาวุธเดียวกันแบบนี้
นายรู้เคยเล่นไหมล่ะ
ตีนี่เหรอ
เพราะ
เฮ้ย
นายไม่รู้หรอกว่านายเล่นกับใครอยู่
มันยังไงมันเป็นยังไง อ๋อ
นี่ตายซะ
มันตีแบบนี้
ถ้า
ปุ้ง
ทำบัตรโซได้ดูฉันเป็นตัวอย่างนี่
ปุ้ง
ไอ้ โอ้ยแค่นี้เองนะแก ตัวใช้ มาดู
นั่นไงแตก เกมต่อไปได้เลย
สลายกลายเป็นฝุ่ยผง
นี่เกมสุดท้ายแล้ว หรือยังไม่ท้ายสุดก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมเดา
หมา ตอนนี้
เฮ้
ยังไงแกก็ไม่รอด
ตาย
เพราะฉันคือตัวตึงและที่ไปเปลี่ยนความคิด
ตายหาไปแล้ว ตายหาแล้วเฮ้ยมันเราว่ามันกำลังขึ้นมา
โอ้ โหทับดิจะไปเป็นดาวมันวะโอ้ย
เรามันต้อง โอ้ย
ฉันกลัวขนาดนั้นเลยนะ นี่ ยังไงเธอ คนที่แพ้ยังไงก็ชนะเอ้ย ไป
มันโดนขังตายแน่นอนแดงจะไม่ยอมโยน
ทำไมฉันติด ฉันต้องมีทางออกดิ
ถึงยังไงก็ต้อง
ขอได้เงินม่วงเยี่ยม ติดไฟ
ไอ้
นี่ไงฉันออกได้เอ้ย ฉันเจ็บนะ
อันน่ะคือทั้งหมดของคลิปนี้
มาตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนช่วยกัน
ใช่ไหม แต่ผม มีเพิ่มเติม ก็คือ ที่เพิ่มเติมนั่นแหละ
รีบๆ โอ้เพื่อนไปจัดการกัน
เพื่อน
ถ้าเราจัดการครบ226เราจะได้รางวัล
ในหนึ่งตัว
บอล
ผมว่าผมจะไม่แพ้นะ
โอ้ ตู้เป็นยังไง
ผมต้องดูแลเพื่อนเพื่อนผมตายง่าย
ท่านักบอลโอ้โห
โอ้ย
ยังกินไม่เปลี่ยนความคิด
โอ้ย
เลย
ทดสอบโอ้พี่เป็ด
เป็นยังไงล่ะที่ส่งเป็นสีแดง
พี่เป็ดนี่
แต่โหดกว่าสีฟ้า
ตุ้ม
ตีมัน
หน้าหักกันเลยทีเดียว
เนี่ยข้างหลังไม่เจอเลยเฮ้ย ไปให้ดีหน่อย
ได้ 24ตัวแล้วนี่เอา27แล้ว
มาเลย ยังไงพวกนายก็ต้องไป
30
อยู่แล้ว
กูเอา
ยังไงก็ไม่มีบอสโผล่มาหรอกนะ
32 แล้ว
เพราะว่าเนี่ยมันไม่ที่นี่ไม่มี
เอ้ย ตายแล้ว35แล้ว
ผีเพราะว่าที่นี่แอฟริกาไม่มีผีหรอก ไป
เอ้ยซีซี
จัดการมัน
เราต้องเอาให้100 อีตีถึงจะ
ไป บอสมาได้ไง เอ้ย
มา
เอ้ย ช่วยด้วย
ไม่เราตายคลิปนี้ถึงจะจบ ใช่ไหมเพื่อน
นี่ ถ้านักบอลของแท้
ไป
ของแท้แท้ว้าว
มีตัวใหม่เข้ามาว่ะ
ว้าวของจริงว้าวแท้
โอ้โหเพื่อนเราเก็บเรียบ
มันต้องโดนสอนแทนกูแน่
โอ้ยต้องไปต้องปิดตัวติดด้วย
กลัวที่แท้ กลัวที่แท้
เพื่อนเรา
มันไม่
โอ้
ร้องผิด
ยเพื่อนร้อนเพื่อน
ก็ไม่ได้ค่อยฟังเพลงนี้เท่าไหร่นะ
เราได้เลือดเพื่อน
ใช่
แล้วเพื่อนเราลงเลย จะถึง100แล้ว9 9 9 9แล้วทุกคนเห็นไหม
เหมือนว่าเราจะได้ 9ตัวแล้ว
แล้วก็ โอ้ย นี่แหละ100ตรงนี้
ต่อ
โอ้ยยักษ์สอง
บอส สวย
ยักษ์สองตัว
สอง ทำไม สองตัวแทนที่จะมา20ตัวแท้ๆยังฉันเอาไหวให้บอสมันเลือดน้อย โอ้ยโย่
เพื่อนเรือเพื่อน เราต้องได้200
เดี๋ยวบอสไว้มันอยู่ข้างหลังก็ไปตีสวยนะ
โอ้ลูกหมูลูกหมู ลูกหมู
ตัวจะตายอยู่แล้วเข้าใจไหมไอ้ตัว ไม่น่าพูดคำหยาบเลย
เพื่อนเราจะรอด แต่ผมจะต้องไม่รอดดิ
คลิปนี้ เราไม่สำหรับเด็กนะ ถ้าเด็ก ไอ้ มันก็ไม่มีคำหยาบอยู่แล้วก็เด็กดูได้จะพูดทำไมโอ้
เป็นแพ้แล้ว
นะ เราห้ามพูดคำหยาบ
โทรหาไม่ได้ เธอจะไปไหนฉันจะไปตลาด
อยู่ ไปมัน พูดผิดเราได้
ฉันจะไปลำบากแล้ว
214 ตัวแล้วเราจะได้ 226ตัวหรือไม่
เอ้ย
เพราะว่าแบตเราเหลือ 54ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะไม่งั้นผมจะไปตามอยู่ที่บ้านค
มา มานี่จะปลูก ไม่ โอเคุ
ณ
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันดีดี ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะ
Good boy ฝากกด